สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนมาดูตารางแข่งครับวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League นะครับ ซึ่งก็เป็นรายการต่อไปของวอลเลย์บอลไทยเรานะครับ ที่จะเล่นในเร็วๆนี้ ก็ระหว่างวันที่สองนะครับถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก็เป็นต้นเดือนสิงหาเลยนะครับ ยังไงเราก็ฝากรอดูรอชมและรอเชียร์กันด้วย จะเล่นที่เวียดนามแล้วก็ไทยเราเป็นเจ้าภาพคู่นะครับ โดยสนามแรกจะเล่นที่เวียดนาม ส่วนสนามสองจะเล่นที่ประเทศไทยเรานะครับ ก็คือจะมีแค่สี่ทีมจะมีไทย ฟิลิปปินส์ อินโด และก็เวียดนามครับ จะแข่งกันแบบพบกันหมดนะครับ สองรอบ ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูตารางแข่งใน ซี วี League ปีนี้แล้วก็ช่องทางการรับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ จะเป็นตามนี้เลยครับ นี่เลย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในวอลเลย์บอลไทยชุดนี้เนี่ยก็จะใช้ชุดใหญ่ชุดเดิมนะครับนำโดยกัปตันทัดดาวนึกแจ้ง และก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่ว่าในชุดนี้จะไม่มีทางวิภาวีสีทอง เพราะว่าเธอได้บินไปเก็บตัวที่เกาหลีแล้วนะครับ เพราะว่าอ่าจะเล่นให้กับสโมสรเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีหลายคนที่อ่าน่าจับตามองเลยนะครับอ่ะก็ให้กำลังใจกับทางวิภาวีกันด้วยเนาะ เดี๋ยวสำหรับรายชื่อผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางแข่งในตอนนี้กันเลยดีกว่านะครับ จะเป็นตามนี้เลยนี่เลยครับ ก็จะประเดิมในสนามแรกนะครับ จะเล่นด้วยกัน สาม วันจะเล่นที่เวียดนามครับ ก็ในวันที่ สอง สาม แล้วก็ สี่ วันที่ สอง นะครับ คู่แรกเป็นทางวอลเลย์บอลไทยเจอกับอินโดนีเซียนะครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็เวียดนามเจอฟิลิปปินส์ในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ส่วนเกมถัดไปก็จะเป็นทางในวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ ก็คือวันถัดไปเลยก็คู่แรกจะเป็นทางวอลเลย์บอลไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาแล้วก็เวียดนามเจอกับอินโดนีเซียในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ แล้วก็ในเกมสุดท้ายในสนามแรกที่เวียดนามนะครับ ก็จะเล่นในวันที่ สี่ สิงหาคม คู่แรกอินโดเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็ไทยเจอกับเวียดนามในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็เป็นบิ๊กแมตช์เลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าไทยเจอกับเจ้าภาพเวียดนามนะครับ จะเป็นตามนี้เลย ส่วนสำหรับสนามที่สองที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็จะหยุดแล้วก็แข่งอีกทีในวันที่ เก้า สิงหาคม คู่แรกจะเป็นทางเวียดนามเจอกับอินโดนีเซียในเวลา สิบห้านาฬิกา แล้วก็ไทยเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ต่อมาในวันที่ สิบ สิงหาคม เวียดนามเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบห้านาฬิกา แล้วก็ไทยเจอกับอินโดนีเซียในเวลา สิบแปดนาฬิกา เกมสุดท้ายใน ซี วี League ปีนี้จะเป็นทางอินโดนีเซียนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จะเป็นทางอินโดนีเซียเจอกับฟิลิปปินส์ในเวลา สิบห้านาฬิกา แล้วก็ไทยเจอกับเวียดนามในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยอ่ะ ก็เช็คกันได้เลยนะครับ ก็แคปกันได้เลยเนาะสำหรับรายการแข่งขัน ซี วี League ในตารางแข่งก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เนาะรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าอ่าก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของอาเซียนนะครับ มีไทย อินโด ฟิลิปปินส์ แล้วก็เวียดนามเนาะอ่ะคู่แข่งที่น่าจับตามองที่สุดก็น่าจะเป็นอ่าเวียดนามนะครับ รองลงมาก็จะเป็นทางอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ อินโดนีเซียเนี่ยก็จะมีทางเมกาวาตี ซึ่งเพิ่งจะคว้าแชมป์ลีกอ่าอินโดนีเซียมาล่าสุดเลยนะครับ ส่วนเวียดนามนี่ก็เป็นที่ สาม ในศึก Challenger Cup นะ ถ้าใครยังจำกันได้ ส่วนฟิลิปปินส์นี่ก็ล่าสุดบินไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนาะ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ ส่วนทางถ่ายทอดสดก็จะถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ รับรองว่าสนุกแล้วก็มันอย่างแน่นอน เราดูเราชมเราเชียร์กันได้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นตารางแข่งใน ซี วี League ปีนี้ครับ แคปกันได้เลยเนาะ สรุปก็คือประเดิมนัดแรกไทยจะเจอกับอินโดนีเซียในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ที่เวียดนามในวันที่ สอง สิงหาคมห้ามพลาดเลยเนาะ ครับ จะเป็นตามนี้สำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดี